โย่สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับพบกับผมนัทโยในการรีวิวแนะนำเกมมือถือน่าเล่นครับ เกมไหนใหม่เกมไหนเด็ดผมจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนั่นเองครับผม แล้ววันนี้ครับเป็นเกมแนว Action RPG มันๆ ภาพสวยๆนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Heroes of Skyrealm Last Guardian นะครับ ชื่อยาวมาก ก็ ไปดูกันครับว่าจะน่าสนใจยังไง แต่ว่าเนี่ยผมเล่นไปเป็นชั่วโมงแล้ว ค่อนข้างโอเคเลยครับ ชอบในเรื่องของภาพกราฟิก ความ smooth ความไหลลื่นนะครับ ตัวเกมจริงๆก็คล้ายๆกับเกมอื่นๆแหละ คือเป็น action ที่แบบตะลุยด่านไปเรื่อยๆครับ เป็น wave ๆอันนี้เมื่อเข้ามาถึงนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอเรือเหาะของเราครับ คล้ายๆกับ Summoner War ที่เป็นเกาะ <laughs> เราก็สามารถจัดการ บนเรือเหาะเราได้นะครับ มี Castle ก็คือปราสาทของเรานั่นเอง อันนี้ต้องเลเวล 12 มั้งถึงจะเริ่มใช้งานได้นะครับ นี่ผมก็อัปเกรด garrison นี่ส่งคนไปนะ ยังเหลือรอเวลาอยู่ ในอนาคตน่าจะมีการตีบ้าน การแบบ Tower Defense อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เพราะใน คลิปตัวอย่างมันมีนะฮะ อ่ะ แล้วก็จะมีเมนูทั่วๆไปไม่มีอะไรมากครับ Event Hall ก็เป็นอีเวนต์ปกติว่ามีอีเวนต์อะไรบ้าง มีให้ redeem code เติมเงิน นี่ถ้าเราเลเวล15 เราจะได้เพชร300 อะไรอย่างนี้ครับ โอเค ไม่มีอะไรมากครับ ออกมาตรงนี้เป็น quest จะให้เราทำนะ อ่ะ ด้านขวามีอะไรบ้าง ในหน้าฮีโร่ ตัวละครค่อนข้างหลากหลายพอสมควรครับ แต่ว่าไม่ได้เยอะเยอะมากขนาดนั้น มีประมาณ 20 กว่าตัว หรือเกือบ 30 นี่แหละ ก็จะแบ่งเป็นประเภท Offense ครับ บุก ป้องกัน แล้วก็ Support ฮะ เริ่มต้นมา มันจะมีให้เราเลือกได้ 3 ตัว ผมเลือกไอ้ตัวนี้มาครับ คาชิโกะ เข้ามาหน้านี้ก็มีให้ดูรายละเอียดครับ จะสามารถอัพเลเวลโดยการหาพวกสมุดมาได้นะ อ๋อ นี่มีขายสมุดเหรอ ต้องรอ นี่ อัพเลเวลอะไร level up แล้ว แล้วก็มีใส่ rune ด้วยฮะ นี่เราสามารถใส่ rune ได้ ใส่เข้าไป อีโว เป็นไง ใส่ rune และ อีโวได้นะฮะ แล้วก็ใส่ rune ใหม่ หา rune มาใส่ใหม่ <laughs> เนี่ย ต้องหารูนอะไรมา อ๋อเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ต้องไปหารูนมาตอนนี้รูนหมดฮะ เหมือนแบบตอนแรกจะใส่ได้แค่ขั้นแรกแล้วก็ต้อง evo ก่อนจะใส่เป็นขั้นสีเขียวได้ อย่างนี้นี่เองฮะแล้วก็มี equip ใส่อาวุธชุดเกราะอะไรได้ด้วยเหมือนกันฮะ แล้วก็ในหน้าอาวุธไหนๆก็เข้ามาแล้วสามารถอัปเกรดได้ฮะ อัปเกรดให้สุดเลยก็ได้ auto ประมาณนี้ฮะ ก็ช่วยเสริมความแข็งแกร่งอันนี้ถ้าเป็น skill ครับ ต้องใช้เงินในการอัปเกรดแล้วก็อัพได้ถึงเลเวลตัวเองเท่านั้นนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนพวก passive skill ครับ มาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ไปลุยให้ดูก่อนแล้วค่อยมาดูเมนูกันต่อนะฮะ อันนี้จะเป็นเกาะ เนื้อเรื่องนั่นเองที่เราจะต้องลุย จะมีแบบ rush ด้วยนะครับ rush คือใช้หัวใจมันจะผ่านด่านเลยในด่านที่เราเคยผ่านเราได้3ดาวแล้ว นี่ฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเอาให้เลเวล14เลยดีไหมเพิ่งดีกว่าครับมาไปลุย2-5กัน ไปดูระบบการเล่นกันมาถึงก็จะให้จัดทีมฮะ ถ้าเราทีมเราโอเคแล้วก็ลุยได้เลย เมื่อกี้พอเราอัปเกรดชุดรูนไปแล้วคาจิโกะเราเลยกลายเป็นสีเขียวนะครับสามารถใส่รูนเขียวได้ นี่ฮะ ก็สามารถควบคุมได้เหมือนเกมแนว action ทั่วไปนี่ปึ๊บปึ๊บแล้วก็มีปรับมุมมองได้3ระดับครับ มีโหมด auto ด้วยกดปุ๊บมันก็จะโจมตีอัตโนมัติครับเหมาะสำหรับคนที่ ฟาร์มต้องการฟาร์มขี้เกียจเล่นเองนะฮะ ถ้าเราควบคุมเองก็ได้ครับเดินไปเดี๋ยวเราผมปรับเป็นมุมมองแบบอันไกลก่อนหนึ่ง นี่นักเวทนี่ถ้าโจมตีธรรมดาก็กดตรงปุ่มนี้นะฮะตรงนี้มี skill พิเศษ โอ้โหเป็นไงเรียกอุกกาบาตมา ยิง beam ด้วย beam กดสายได้ด้วย สุดยอดฮะ ถ้าไม้ตายหน่อย สามารถเปลี่ยนตัวได้ด้วยครับพอเราพกมา3ตัวเราเอาเป็น นักดาบครับผม วิ่งไปวิ่งไป จัดท่าหน่อยโชว์หน่อย อลังการครับ skill นักดาบจะมีท่าโล่นี่ครับ เพิ่มพลังป้องกัน เดี๋ยวลองเล่นมือปืนครับมือปืนสามารถกลิ้งหลบได้จริงๆพวกตัวธรรมดาจะกลิ้งหลบได้นะ ตอนนี้ท่าไม้ตายเต็มแล้วเดี๋ยวใช้ให้ดูครับมันเป็นการ combo ผสานระหว่าง3ตัวละครนะ เดี๋ยวใช้กับบอสดีกว่า เปลี่ยนมาเป็นตัวหลักเราครับ ไปวิ่งไป เจอบอสแล้วครับใช้ท่าไม้ตายหน่อย เป็นไง คอมโบ3ตัว โอ้แต่บอสเลือดไม่ลดเลยครับวังโกลิน ยิงหลบออกมา บีม โอ้ยมันวิ่งเข้ามาหาเราอย่างเดียวเลยครับบอส เอาไปกิน อ๋อบวกครับบวก โอ้บอสตัวนี้ถึกมากครับ บีม แต่ก็ยังไม่ได้ยากเย็นอะไรครับตอนนี้ นี่ผ่านด่านเห็นไหมว่าภาพมันสวยนะฮะ ผ่านด่านก็จะได้ไอเทมได้อะไรมา นี่ก็เป็นแนะนำฮีโร่นะครับแนะนำตัวละคร โอ้ อันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้มันเป็นโหมดใหม่แล้วครับเนี่ยลองเข้าไปดูฮะ คือมันต้องเล่นไปเรื่อยๆเพื่อปลดล็อกเมนูคำสั่งใหม่ๆขึ้นมาซึ่งตอนนี้ผมเล่นไปเกือบ2ชั่วโมงแล้วยังปลดล็อกไม่หมดเลยครับเลเวลเพิ่ง12เอง อันนี้คือ Defeat Oguna เดี๋ยวผมจะเปิด auto เลยแล้วกันครับ ยิง beam มั่วซั่วนะ จริงๆถ้าเรากด auto แล้วเราก็ยังสามารถควบคุมตัวละครได้อยู่นะ มันจะแบบเหมือนเปลี่ยนกลับมาเป็นโหมดควบคุมเองอัตโนมัติครับ มา beam ใส่อีกแล้วครับ เนี่ยบอทมันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่มัน beam แล้วมันไม่ยอมใส่นะฮะ นี่ผมต้องไปทำลายม้าน้ำก่อน ไปบุกเข้าห้องบอสเลยปะล่ะ มาเจอบอสลองใช้ไม้ตายครับ เลือดแทบไม่ลด โอ้ยกิ้งออกมากิ้งออกมาโอ้ยเกือบไปแล้วครับ เอาไปกิน โอ้โหมันตีแรงใช้ได้ครับ เอาไปกิน กิ้งหลบก่อนใช้ท่าไม้ตายอีกรอบนึง เนี่ยครับชอบฉากแบบนี้สวยดี โอ้ยเพื่อนเราจะตายแล้ว น้องแกตลิงเราจะตายแล้วนะ ผมต้องเลือกมาควบคุมตัวละครน้องแกตลิงก่อน เอายิงเข้าไปยิงไปโอ้ยระเบิด ยิงบอสยิงบอสเร็วยิงบอส เรียบร้อยครับ น่าจะเป็นโหมด Elite คือโหดขึ้น Elite Elite นะฮะ เฮ้ยได้อะไรด้วย ได้หุ่นยนต์ครับผม นี่ Weapon New System Unlock ครับผม ตอนนี้เราได้หุ่นยนต์มาใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้ โอ้ เป็นคำสั่งพิเศษครับ Weapon คือไอ้ที่ วิ่งวิ่งอยู่บนหัว นี่ระดับสูงก็จะยิ่งบวกค่าพลังนะฮะ ตอนนี้เรามีแล้วเหรอ อ๋อ เป็นอาวุธหลักประจำตัวของแต่ละตัวนะฮะ แล้วเราจะไปหามาใส่ได้ยังไง อัปเกรด อ๋อ มันใส่อยู่แล้วครับ อัปเกรดต้องหาของมาอัพนะฮะ อันนี้อัปเกรดได้ เรามีชิ้นส่วนอยู่ครับ อัปเกรดดาบไป นี่ โอ้ ตัวพระเอกเจ๋งอะ ดาบมันสามารถฮิลได้ด้วย 4% นะครับ อันนี้ก็จะมีให้ Transcend นะครับผม เหมือนตีบวก 1 แล้วตัวจะเป็นสีเขียวใช่ไหม ยังครับ ตัวจะเป็นสีเขียวต้องอัพรูนฮะ เนี่ย Evo Rune แล้วเราก็จะสามารถใส่รูนที่โหดขึ้นได้ฮะ นี่ใส่รูนไป ไม่ได้ครับ ต้องรอ level up อีก นี่ฮะ สุดยอด เนี่ยมันก็มีอะไรค่อนข้างหลากหลายครับ โอเค ค่าพลังเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ พลังโดยรวม เกมนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับ เข้ามาดูในนี้ได้ใน setting จะมีแค่ภาษาอังกฤษกับภาษา จีนหรือเกาหลีเลยเนี่ยแหละ นี่ แล้วก็เกมนี้รู้สึกว่าจะมี VIP หน่อยๆนะฮะ ก็คือถ้าเติมเงินก็จะได้สิทธิพิเศษแหละ แต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนไง เมื่อกี้เห็นอยู่นะฮะ ก็ดูรายละเอียดค่อนข้างเยอะ แต่ว่าระบบเป็นประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะลองไป arena ให้ดูครับ นี่ arena เข้าไป arena จะมีให้แค่ 5 ครั้งต่อวันมั้งครับ แล้วก็ต้องรอ 10 นาที เดี๋ยวเราจะเข้าไป fight กับไอ้นี่ฮะ เอาทีนี้ไป แต่บอกเลยว่า รอบที่แล้วผมเจอ bug ครับ arena เกมนี้มันจะเป็นแบบ auto แล้วมันไม่ยอมวิ่งเข้าไปตีกันครับ ปล่อยเวลาหมด มันเหลือตัวยิงไกลแล้วมันสุดจออะ เนี่ยมันไปยืนยิงกันไกลๆ เดี๋ยวดูนะ รอบนี้โอเคครับ รอบนี้ลุมโทรม <laughs> ตีตกเวทีไปเลยนะ ชนะก็จะได้ของรางวัลครับ ได้เงินได้อะไรได้หีบด้วย นี่ EP Book ผมไม่ชอบตรงที่มันไม่สามารถควบคุมอะไรได้ใน arena นะฮะ มัน auto หมดเลยไม่ค่อยเจ๋ง แต่เห็นเขาบอกมีแบบ real time PVP นะฮะ ซึ่งน่าจะยังไม่ใช่ ก็เมื่อกี้มีนี่ครับ ระบบบอส raid บอสนะฮะ เราสามารถเข้าไปสู้ได้ไหม แล้วเราจะสู้บอสยังไงฮะเนี่ย downgrade คือ อาบาดอน แต่เราเข้าไปสู้ไม่ได้เลยนะเนี่ย อ๋อ normal elite อ๋อ นี่เป็น map แรกที่ผมเล่นไปแล้ว elite คือโหมดที่ยากกว่านั่นเองครับ แต่เมื่อเก็บดาวครบ ก็จะสามารถได้ไอเทม ได้ของรางวัลนะครับ กดดูตรงนี้ได้ ก็มีอะไรอีก เดี๋ยวดูเมนูนะฮะ กลับมาที่ Ark ก่อน Ark คือเรือเหาะเรานะฮะ นี่ก็มี รอเลเวล31ปลดล็อก summon ครับ เขาบอกว่าถ้า summon 10 ครั้งมีสิทธิ์ได้ฮีโร่3ดาว เดี๋ยวผมจะลอง summon ให้ดูว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ ใช้ทั้ง300เพชร 300 เพชร ขอตัวโหดหน่อยลูก เอื้อได้เป็นแค่ฉาดครับผม โอ้โห ไม่คิดว่ามันจะงกขนาดนี้นะฮะ ฉาด ต้องเก็บ โอ้โห เก็บเป็นร้อยเลยครับ กว่าจะปลดล็อกไอ้ตัวนี้ได้ ยากมาก แต่ถ้าเรา เมื่อกี้เราจะได้ปลาฉลามตัวนี้แล้วนี่หว่า แต่เมื่อกี้ก็ได้ฉาดไอ้นี่มาตัวหนึ่งครับ <laughs> หุ่นยนต์ ก็ต้องค่อยๆเล่นไปครับ ตัวละครหาค่อนข้างยาก อันนี้มีอะไรอีก แล้วก็ในหน้า นี้จะมีกิล สร้างกิลกับจอยกิลได้ครับ แต่เราอย่าเพิ่ง ในหน้าตัวละครนี่ ถ้าเราเก็บชิ้นส่วนมัน ได้ถึงจำนวนที่มันต้องการ เราก็สามารถพัฒนามันได้ครับ ก็จะได้เป็นพลังพิเศษเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวเราอัปเกรดตัวนี้ไปครับ อัพจนโหดไป ประมาณนี้ฮะ ไหนปืนอัพได้ไหม ปืนอัพไม่ได้ โอเคครับผม ตัวเกมก็ประมาณนี้แหละ ต้องเล่นไปเรื่อยๆเพื่อปลดล็อกครับ ไปลุยอีกรอบหนึ่ง อ๋อ กดผิด normal เนื้อเรื่อง นี่ใครเนี่ย ลุคคาน อย่างกับลิปโป้นะฮะ มันเป็นเหมือนเกมแนวแอคชั่นที่เราสามารถจัดทีมไปได้ แล้วตัวละครเราก็มี skill ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ไอ้พวกเนี้ยน่าจะเป็นตัว heal ได้ support ครับ ด่านหลังๆผมว่าน่าจะยากขึ้น โดยรวมถือว่าสนุกดีครับ บีม ตั้ม เนี่ยพอเรากดเองมันก็จะกดได้ แต่พอ auto ปุ๊บ พอเราปล่อยจอยมันก็จะ auto ให้เองครับ อ๋อใช่ เมื่อกี้ลืมบอก เดี๋ยวออกไปให้ดูอีกรอบนึงครับ มันจะมี ค่า Affinity ก็คือถ้าเราจัดทีม ให้มันลงตัวอย่างตัวผู้หญิงเนี่ย ถ้ามัน combo คู่กับตัวละครอีกตัวนึง มันจะได้ค่าพลังพิเศษ ถ้าใส่อาวุธอันนี้จะได้ค่าพลังพิเศษมาอีกนะครับ คือเกมค่อนข้างลึก นี่ใครเนี่ย โอ้โห อย่างกับลิปโป้ ลิปโป้ใช่ไหม ขอ ulti หน่อย แต่ว่า ulti พอใช้บ่อยๆ มันก็หน้าเดิมๆนะครับ โอ้โอ้โอ้มาดิ ลิปโป้ โอ้ลิปโป้มันดุมาก เอานี่ไปกินลิปโป้ โอ้โหริโป้วาร์ปได้ด้วย เรียบร้อยครับ นี่เนื้อเรื่องครับ This is my fault ความผิดฉันเอง อ่ะ skip ไป
I heed the call.
อ๋อ เรียบร้อยครับผม ริโป้นี่ค่าพลังใช้ได้เลยเนี่ย กว่าจะเปิดได้นี่คง <laughs> อีกนานครับ โอเค เมื่อกี้จะเข้ามาให้ดูตรงตัวละครครับ นี่ครับ มีค่า Affinity มันบอกว่าตัวนี้ถ้าจับคู่กับเบสใช่ไหม อันนี้อะไรอะ Dawn of the Dead คาชิโกะ1 star กวนหลองเนี่ย จับคู่กันหรือใส่อาวุธใส่อะไร ก็จะได้ค่าพลังพิเศษตามที่มันบอกนะฮะ ทุกตัวจะมีแบบนี้หมด นี่ด้วย กันคลับ นี่ Two Prince ครับ เจ้าชายทั้งสอง เรนฮาร์ด โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบการรีวิวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชื่นชอบเกมแนวแอคชั่น บู๊มันๆ ภาพสวยๆ ขอแนะนำเกมนี้เลยครับ เล่นเพลินๆ สุดยอดครับ สุดท้ายนี้ใครที่ชื่นชอบการรีวิวของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel Mobilelooper ไว้ด้วยเพื่อรอติดตามคลิปรีวิวเกมใหม่ๆจากผมครับ เกมไหนใหม่เกมไหนเด็ดจัดมาให้รีวิวให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่จะได้รับชมก่อนใครเลย